สวัสดีครับ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ขณะนี้เวลาเกือบจะ สิบสามนาฬิกาครับ ที่จังหวัดบึงกาฬนั้นมีฝนตกมาตั้งแต่กลางคืนนะครับ จนกระทั่งเช้ามาถึงบ่ายเนี่ย เพิ่งจะ ซาเม็ดลงไปนิดหน่อย เราจะพาท่านมาชมสถานการณ์ที่กรณีที่ทุเรียนกำลังดอกบานแล้วเจอกับสภาพฟ้าปิดและฝนตกมาแบบนี้ มันจะเกิดผลกระทบอย่างไรบ้างครับ นี่มาดูใกล้ๆเลยนะครับ ลักษณะของทุเรียนที่กำลังรอการบานอยู่ในขณะนี้ครับ แต่ว่าปรากฏว่าฝนตกและฟ้าปิดนั้นก็จะทำให้กระบวนการบานของดอกทุเรียนนั้น ดูด้านบนครับ จะเกิด ส่วนที่กำลังบานอยู่ในขณะนี้โชคไม่ดีก็คือฝนตกใส่มันจะทำให้กระบวนการ ผสมเกสรนั้นบกพร่องไป แต่ว่าโดยธรรมชาติแล้วทุเรียนเขาก็มีดอกมาให้เลือกมากมายหลายหลายพันดอกนะครับ เพราะฉะนั้นดอกที่ไม่ติดก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าหากว่าดอกที่ยังไม่ติด เจอแดดในวันพรุ่งนี้หรือวันถัดไปมีแดดออกมาพอเหมาะเขาก็จะบานต่อไปนั่นเอง แต่ว่าแนวปฏิบัติของเรานะครับในช่วงที่ หลังจากที่ฝนตกนี้เราไม่จำเป็นต้องให้น้ำอีกแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้เราหยุดสำหรับต้นนี้นะครับ เราหยุดให้น้ำมาห้าวันหกวันแล้ว ดอกก็กำลังบานมาจำนวนมาก แต่โชคร้ายเจอฝนตกมาใส่ แล้วก็สิ่งที่จะตามมานะครับในช่วงนี้ก็คือบรรดาเชื้อราต่างๆแล้วข้อจำกัดของเราก็คือว่าเราพ่นปัจจัยไม่ได้เลยในช่วงนี้ เนื่องจากว่าเป็นช่วงที่ดอกกำลังจะบาน ได้แต่ภาวนาว่าทำสภาพดินข้างล่างนั้นให้โล่งให้เตียนไว้ก่อน ถ้าสมมติว่าจะตัดหญ้าก็ตัดได้ แต่กรณีต้นของเรานี้เราไม่มีหญ้ามาก การความชุ่มชื้นก็น่าจะพอไหว และถ้าหากว่ามีแดดและมีลมมาช่วยในวันพรุ่งนี้ก็ น่าจะโชคดีนะครับ เราก็มาลุ้นต่อว่ามันจะติดดีหรือไม่นะครับ ดอกที่เจอสภาพที่ฝนตกมาใส่ช่วงกำลังบาน แต่ที่แน่ๆคืออัตราการผสมนั้นไม่น่าจะดีเท่าที่ควร หากว่าติดก็จะเป็นในลักษณะว่าหนึ่งลูกติดสามภูสองภูหรือสี่ภูประมาณนี้นะครับ แต่อัตราการติดไม่ดีแน่นอนแต่เราก็ยังพอมีหวังถ้าหากว่าสภาพต้นยังดีอยู่ ดอกก็ยังเหลือเยอะแยะมากมายอยู่ ก็ยังลุ้นต่อไป นี่แหละคือสภาพของดินฟ้าอากาศที่เราไม่สามารถที่จะกำหนดได้นะครับ ส่วนกรณีต้นเล็กอย่างนี้ ถ้าหากว่ามีฝนตกมาใส่อย่างนี้ ถือว่าเป็นโอกาสทองของทุเรียนเล็กเลย เพราะว่าความชุ่มเขาก็จะได้ สภาพของปุ๋ยสภาพของจุลินทรีย์และน้ำหมักต่างๆที่เราใส่ไป เขาก็จะเริ่มทำงานรากเขาก็จะเริ่มทำงาน ดังนั้นการที่ฝนตกในฤดู หนาวแบบนี้จึงมีได้จึงมีทั้งข้อจำกัดและข้อดี ข้อดีก็มีนะครับส่วนต้นอื่นๆนะครับก็ อย่างต้นเล็กเหล่านี้นะครับเราก็จะได้นำข้อมูลให้ท่านมาชมว่าผลการความสำเร็จของเราที่ดำเนินการ ใช้วิธีการแก้ปัญหาอาการซันเบิร์นที่จะเกิดเราทำการทดลองเรื่องการป้องกันอาการปัญหา ของอาการซันเบิร์นนั้นปีนี้เราทำการทดลองตามข้อสันนิษฐานและผลตอบรับนั้นเป็นที่เชิงประจักษ์ปรากฏว่าแนวปฏิบัติที่เราทำนั้นปีนี้นะสามเดือนที่ผ่านมาต้นเหล่านี้ไม่มีการเป็นออกอาการซันเบิร์นเลยแม้แต่ต้นเดียวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะสรุปให้ท่านได้ ดูอีกครั้งหนึ่งว่าแนวปฏิบัติที่เราทดลองทำตามข้อสันนิษฐานนั้นทำอย่างไรบ้างผลตอบรับเป็นอย่างไรบ้างโอเคนะครับสำหรับวันนี้พบกันเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ